ทุกคนรู้กันไหมว่าถุงพลาสติก หนึ่ง ชิ้น มีอายุยืนยาวถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ หรือเทียบเท่ากับโลกหมุนรอบตัวเองประมาณหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า
หนึ่ง
รอบถุงพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้ง
แล้ว
หนึ่ง กิโลกรัมปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่ากับลูกบอลขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
ยัง
สอง เมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วภารกิจพี่หมีกู้โลกวันนี้เลยอยากจะพาทุกคนมาทำ challenge ด้วยการใช้ถุงผ้าไม่รับถุงพลาสติก ซึ่งการทำภารกิจในครั้งนี้ เราจะใช้ถุงผ้าจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ได้มาในราคาพิเศษสุดๆ เพียงแค่ ยี่สิบเก้า บาทเอง
อะอะ
งงกันละสิทำไมได้ราคาถูก ก็ปกติถุงผ้านี้เนี่ย ราคาปกติ สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าเราสามารถนำแต้ม All Member หนึ่งพัน คะแนนไปแลกซื้อได้เหลือเพียง ยี่สิบเก้า บาทเอง บอกเลย
คุ้มมาก
ที่สำคัญพอเราพกถุงผ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น แบบนี้ ทุกครั้งที่เราเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น สามารถนำบาร์โค้ดตรงจุดนี้ให้พนักงานสแกนได้เลย เราก็จะได้แต้ม All Member เพิ่มอีก หนึ่งร้อย คะแนนด้วยนะ เขาจำกัดเพียงแค่ สิบ สิทธิ์
ต่อสมาชิกต่อรอบโปรโมชั่น
พอเราพกถุงผ้าแบบนี้แล้ว ทุกครั้งที่เราซื้อของจาก เซเว่น อีเลฟเว่น หรือซื้อของจากข้างนอกไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกแล้ว
ก็
เห็นไหมว่าพกมาด้วยดีทั้งต่อโลก แถมได้คะแนนอีกด้วยนะ เพราะงั้นแล้วพี่หมีจะขอชวนทุกคนมาพกถุงผ้า เซเว่น อีเลฟเว่น กันเยอะๆนะ ถุงผ้าที่ร่วมรายการด้วยมีตามนี้เลย ใครมีอยู่แล้วก็ใช้ได้เลยนะ ส่วนถุงผ้ารักโลกของเซเว่นมีวางจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้เท่านั้น
ถุงผ้ามีวางจำหน่ายเฉพาะบางสาขาที่ร่วมรายการ หรือสั่งซื้อผ่านระบบจองที่ร้านเท่านั้น
ใครมีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์อวดพี่หมีกันหน่อย ว่าใช้ลายไหนกันอยู่ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย